ศึกใหญ่ชาโดก็ไม่ตกรถนะครับก็เป็นดีกรีถึงแชมป์ขนาดนี้จะตกรถศึกใหญ่ได้ไงครับนักชกดาวดังจาก Khaomuay สิงห์มาวินครับอัพดีกรีความเดือดเพิ่มอีก1คู่ในรายการใหญ่ประจำไตรมาส 3 ศึก ONE ลุมพินี 81 ครับที่จะจัดขึ้นณสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 นะครับโดยชาโดเนี่ยจะสู้กับทางโมฮัมเหม็ดเซียรานีกำปั้นไร้พ่ายย้ำว่าไร้พ่ายจากอิหร่านนะครับสู้กันน้ำหนักไม่เกิน 155 ปอนด์ในรุ่นเฟเธอร์เวทแน่นอนครับดีกรีของชาโดคือเจ้าของแชมป์มวยไทยเวทีราชดำเนินปี 2565 แล้วก็ข้ามฟากมาเปิดตัวในรายการ ONE ครั้งแรกก็คือศึก ONE ลุมพินี 52 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งแม้จะประเดิมผลงานด้วยการพ่ายต่อมามูกาอูซูบายันนะครับนักชกจากรัสเซียแต่บทเรียนความปราชัยในครั้งแรกนั้นได้กลายเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้นักชกยอดกตัญญูรายนี้กลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในไฟต์ต่อมาโดยการสาดแข้งชนะ TKO เอริกเฮเออร์ครับคู่ชกจากสวีเดนอย่างสุดมันพร้อมพิชิตโบนัสคูณ 2 รวม 700,000 บาทไปครองในไฟต์นั้นนะครับผลงานล่าสุดของชาโดเนี่ยชกไว้ในศึก ONE ลุมพินี 68 เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับเขาก็สามารถสานต่อฟอร์มมันยอดเยี่ยมเอาไว้ได้โดยการโชว์ลูกบูดุดันเดินหน้าสารวุธแบบไม่หวั่นเกรงบารมีจิมมี่วีโนดครับตัวที่ชกมานานกว่าเขาพอสมควรเลยนะครับคู่ชกยอดฝีมือชาวฝรั่งเศสกับสำหรับจิมมี่วีโนดซึ่งจิมมี่เนี่ยอยู่ใน ranking ของ ONE ด้วยนะครับใน ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทครับในขณะนั้นจนศึกนี้ก็ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากชาวต่างชาติในศึก ONE พอสมควรเลยนะครับในขณะที่โมฮัมเหม็ดเซียรานีครับนี่คือหนึ่งในทัพนักชกต่างชาติที่ปรากฏตัวตั้งแต่ช่วงบุกเบิกของรายการโดยประเดิมสังเวียนครั้งแรกในศึก ONE ลุมพินี 2 ครับเมื่อเดือนมกราคมปี 66 ด้วยชัยชนะเหนืออวตาร PK ก่อนที่จะยกระดับความร้อนแรงครับโดยการเก็บแต้มชัยอีก 3 ไฟต์ติดต่อกันผลงานล่าสุดเนี่ยเขาชก ONE ลุมพินี 32 นะครับเมื่อเดือนกันยายนปี 66 ที่เขาก็ถือว่าสร้างชื่อพอสมควรเลยนะครับหลังระเบิดฟอร์มย้ำว่าหักปากกาเซียนครับโค่นสุดยอดนักชกระดับตำนานอย่างสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องลงไปได้นะครับในการแข่งขันกติกามวยไทยโดยไฟต์นี้ชาโดครับก็ถือว่าเป็นไฟต์ตัดสินไฟต์ชี้ชะตาเหมือนกันจะสู้กับคนที่เคยชนะสิทธิชัยนะก็เป็นการก้าวข้ามบันไดอีกขั้นของชาโดสิงห์มาวินละครับโมฮัมเหม็ดเซียรานีอายุ 22 ปีสูง 178 นะครับชาโดสิงห์มาวินอายุ 24 ปีสูง 179 รูปร่างชกเราไม่ได้เสียเปรียบครับก็ต้องมาดูครับไฟต์นี้แชมป์นะครับจากประเทศไทยเราดีกรีแชมป์อย่างชาโดเจอกับทางโมฮัมเหม็ดเซียรานีมวยถูกคู่เหลือเกิน